ครับผม F K Diy ครับอยู่กับผมนะครับ การทำตะกร้าผลไม้ง่ายๆ Diy นะครับผม เอ่อมันเป็นตะกร้าไม้ไผ่นะครับ แต่ตรงที่สานนี้ผมใช้เป็นเถาย่านางนะครับผม อ่าเราจะมาสานกันเลยครับผม จะทำให้เสร็จเลยนะครับผม สานให้ได้ความใหญ่ที่ต้องการนะครับ ว่าต้องการตะกร้าใหญ่ ขนาดไหนนะครับ
哦，
ก็ ทางตรงนี้ออก ให้ได้รอบหนึ่งครับผมสานมาได้ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ไปดูการสานขึ้นโครงกันเลยครับ นะครับ จะเสียบเถาย่านาง ลงไปนะครับ กด แล้วก็ สานสลับครับ สับขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ดัด ไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้เป็น ส่วนโค้งนะครับผม หลักการเหมือนกับสานสุ่มไก่นะครับผม แต่แค่ จุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้นะครับ ดูเพลินๆครับผม สานสลับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมดัดด้วยนะครับ จะได้เกิดความโค้งเป็นรูปตะกร้า ผลไม้ นะครับผม ไปดูกันเลยครับ เมื่อสานได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เริ่มโค้งแล้วครับผม จากย่านางนะครับผม ต่อไปก็จะสานด้วยไม้ไผ่จนสุดนะครับผม แล้วก็ ทำที่จับนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราสานด้วยเถาย่านางเรียบร้อยครับ ก็ให้สานด้วยไม้ไผ่นะครับ ต่อไปนะครับ มันจะได้แข็งแรง ขึ้นนะครับผม สานสลับไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับผม จะดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราได้ความยาวที่ต้องการนะครับผมตรงปลายเส้นที่เราสานมาเรื่อยๆนะครับ ให้เราสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็รัด แล้วก็กด แล้วก็รัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดความยาวประมาณนี้นะครับ ให้รอบ จากนั้นเราก็จะมาใส่ไม้เพื่อรัด ตรงหัวให้อยู่ แล้วก็ใส่ด้ามจับ ก็เป็นอันเสร็จครับผมมาดูงานนะครับ เอ่อ ทีนี้จะมีพาสอนนะครับ ผมจะให้จะรีวิวงานจะดูงานนะครับผม นี่นะครับ เมื่อได้ความยาวตามต้องการแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ